สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู แกงเห็ดสูตรบุรีรัมย์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะ ที่แม่บ้านทำให้ผมกิน
คุณจะเป็นเชฟคุณต้องรู้จักวัตถุดิบ
แล้วก็นำเครื่องเทศมาต้มในน้ำที่เราเตรียมไว้ ใส่เกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะครับ2ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดได้ที่นะครับให้เครื่องปรุงและเครื่องเทศแตกกลิ่นหอมนะครับเราก็ใส่เนื้อปลาทูลงไป ให้มีเนื้อในการให้น้ำเข้มข้นขึ้นนะครับ ปลาทู2ตัวนะครับ เอาเนื้อออกเอาก้างออกแล้ว สูตรใส่ลงไปเพิ่มความหอมนะครับ เห็ดขอนนะครับตามด้วยเห็ดขอนวัตถุดิบหลัก ตามด้วยเห็ดเข็มนะครับ ลงไป รอสัก5นาทีครับให้น้ำเดือดให้เห็ดสลดนะครับผักสลดแล้วตามด้วยน้ำปลาร้า2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไป นะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ก็คนๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้ใบกะเพราสุกมากกำลังดีครับตอนนี้ แล้วก็ ปิดแก๊สนะครับเดี๋ยวไปชิมกันเลยครับเพื่อนๆ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแกงเห็ดขอนสูตรบุรีรัมย์นะครับสูตรแม่บ้าน เดี๋ยวมาชิมกันครับเพื่อนๆ อร่อยติดหนวดจริงๆครับเพื่อนๆอร่อยมากครับเมนูนี้